ดีครับ
อ่าทางลงเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะ
ก็ทางสะดวกครับพี่ม่อน
น่ะน่ะเพราะอะไร
<laughs> ด่าน ก็ด่านต่อไปนะครับ Fibonacci Retracement สามสิบแปดจุดสอง
ค่ะ
ที่ หนึ่งห้าเจ็ดสาม นะครับ
แนวรับนะฮะหนึ่ง
แนวรับพรุ่งนี้ครับก็น่า
หนึ่งพันห้าร้อยเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งห้าเจ็ดสาม ครับผม
เจ็ดสามอยู่ไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็แนวรับเนี้ยนะครับ คิดว่าถ้าถ้าหลุดลงมานะครับ แนวรับถัดไปคือ หนึ่งห้าหกห้า นะครับ คิดคิดคิดว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่สถานการณ์นะครับ ยัง เดาทิศทางไม่ออกนะครับ แต่ว่าผมผมว่ามันจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
ว่า วัตถุประสงค์ของสหรัฐเนี่ยนะครับเขาต้องการอะไร นะครับ ก็เขาก็ต้องการกดดันจีนนั่นแหละนะครับ ในการเจรจาการค้านะครับ
ค่ะ
ก็ โดยการที่ไปหาข้ออ้างนะครับ ที่จะพยายามที่จะเข้าไปยึดเกาหลีเหนือ นะครับทั้งที่เกาหลีเกาหลีเหนือนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยจำนวนนิวเคลียร์เนี่ยนะครับ เทียบเทียบไม่ได้กับสหรัฐเลย นะครับครับครับผมก็ก็คิดว่าคือคือเกาหลีเหนือเนี่ยมันเขาเป็นเมืองกันชนให้จีนเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
อ่าในขณะที่เกาหลีใต้เนี่ยนะครับสหรัฐสหรัฐมีกำลังทหารอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าสามารถรวมชาติได้นะครับ ก็จะกดดันจีนคือจะเพิ่มอำนาจต่อรองให้สหรัฐ นะครับ หรืออย่างน้อยๆนะครับ ถ้าโจมตีเกาหลีเหนือไม่ได้อย่างน้อยก็ได้โชว์แสนยานุภาพอะนะครับ ได้โชว์ได้โชว์สินค้านะครับ ก็พวกอาวุธต่างๆนะครับ ก็ คิดว่ายังไม่จบง่ายนะครับ น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ กว่าเหตุการณ์จะสงบลงนะครับ ก็ในระหว่างนี้นะครับ ตลาดก็ยังอยู่ในภาวะกดดันนะครับ อยู่ในความเสี่ยงได้ตลอดนะครับดังนั้น
ค่ะ
มีโอกาสที่จะแน่นอนครับ มีแรงขายกลับออกมาอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเมื่อประกาศงบกลุ่มแบงค์นะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ ที เอ็ม บี ออกมาแล้วนะครับ ทีเอ็ม
ค่ะ
บี ออกมาก็กำไรไม่ได้โตนะครับ เพราะตั้งสำรองยังสูงอยู่ นะครับ คิดว่า
ค่ะ
สัปดาห์นี้นะครับ แบงก์อื่นนะครับ ก็จะเริ่มทยอยทยอยออกมานะครับ ก็คิดว่าโอกาสที่จะ sell on fact นะครับ ก็จะมีสูงนะครับ ดังนั้นแนวรับต่างๆ แนวรับที่ให้ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น Fibonacci Retracement สามสิบแปดจุดสอง พรุ่งนี้นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดสาม นะครับ ถ้าหลุดก็ หนึ่งห้าหกห้า นะครับ หลุดไปอีกก็ หนึ่งห้าห้าหก นะครับ แล้วก็จะไปปิด gap นะครับ gap ทางเทคนิคที่ต้องปิดก็คือ หนึ่งห้าสี่ห้า นะครับ นั้นใครที่ short ไว้วันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ที่แนะนำไปเนี่ยนะครับ ก็ let profit run นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องมีจุด stop loss นะครับ ถ้าตลาดพลิกกลับไปยืนได้ที่ หนึ่งห้าแปดสาม นะครับ ตรงนั้นจะเป็นจุด stop loss ของเรา นะครับ ครับ
จุด stop loss ที่ หนึ่งห้าแปดสาม นะคะ
หนึ่งห้าแปดสามครับยังไงก็ต้องมีไว้นะครับทีนี้พรุ่งนี้นะครับถ้าหลุดหนึ่งห้าเจ็ดสามนะครับ
อ่า ค่ะ
อ่าผมก็จะเลื่อนจุด stop loss ลงมาที่หนึ่งห้าเจ็ดสามละ
ค่ะ
นะครับหลุดหลุดหนึ่งต้องหลุดลงนะครับหลุดหนึ่งห้าเจ็ดสามนะครับผมก็จะเลื่อน trailing stop ลงมาที่หนึ่งห้าเจ็ดสามละ
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะเล่นลงไปต่อข้างล่าง นะครับ
ค่ะ อ่า
ครับผม
โอเค
ครับ
เราขาย
ครับ
ขายอะไรออกไปบ้างหรือยังคะ
ก็ ใครที่มีหุ้นนะครับที่แล้วมีกำไรนะครับหรือว่าผมว่า น่าจะขายลดพอร์ตจริงๆก็แนะนำมาตลอดนะครับ ก็ น่าจะถือเงินสดไว้บ้างนะครับอย่างน้อยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลาตลาดลงเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเรามี block trade นะครับแล้ว block trade นะตอนนี้นะครับก็ปริมาณก็สูงพอสมควรเลย
เต็มโต๊ะ
นะครับ อ่าใช่รวมรวมรวม
อั้นกันหมดแล้วใช่ไหม
เอ่อตอนตอนนี้นะครับ
<laughs> พูดจาภาษา
ตอนนี้ถ้าถ้าเอาตัวเลขนะครับตัวเลขสถานะคงค้างของ
โต๊ะ ค่ะ
block trade รวมทั้งหมดนะครับทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมีจำนวนถึงอันนี้เป็นตัวเลขของวันศุกร์ที่แล้วนะครับสิบสองเมษายนเนี่ยมีจำนวน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบหก สัญญา
โอ้
อ่าเราแต่แต่เคยขึ้นไปสูงสุดสองล้านสองล้านสัญญา นะครับแต่ว่าไอ้ไอ้ล้านเจ็ดเนี่ยนะครับสัญญาเนี่ยมันมันก็สูงอยู่ดีนะครับคือคือไม่ได้เอ่อ stock future สามสิบเก้าตัวไอ้เก้าสิบสามตัวนะครับคือรวมๆกันอยู่ในนี้นะครับมีจำนวนสัญญารายงานที่ตลาดมานะครับก็ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น กว่าสัญญานะครับก็อย่าลืมนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคือไม่ได้แยกว่า long หรือ short นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ลูกค้าไปเปิดไว้เนี่ยส่วนใหญ่เป็น long นะครับ ก็ตามความถนัดของลูกค้ารายย่อยนั่นแหละนะครับที่ถนัด long มากกว่า short นะครับ ก็ถ้าตลาดลงแรงๆนะครับ แล้วมี panic sell นะครับกลุ่มคนที่ถือ block trade เนี่ยยังไงก็ต้อง
เทกระจาด
โดน ใช่มีโอกาสโดน force นะครับเพราะงั้น
เทกระจาด
ในภาวะที่มีนะครับปัจจัยกดดันแบบนี้นะครับแล้วก็ตลาดคาดการลำบากแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นอยู่แล้ว
จ้า
นะครับครับดังนั้นอยู่ฝั่ง short ไว้ครับแล้วที่ให้ถือเงินสดไว้เยอะๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอามาช้อนข้างล่างนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเลเวลที่หนึ่งห้าสี่ห้าเนี่ย ลงไปปิด gap นะครับ
ค่ะ
อ่านั้นผมผมว่าช่วงสั้นๆเนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับไม่ยากเลยนะครับ
อืม ได้นะคุณธวัชชัยฮะ ก็ตาม
ครับ
short มาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ครับผม
อืมได้ค่ะ
ฮะ
แต่ปิงเข้าเบสเก้าเก้าเจ็ดลองเมื่อกี้
ครับ เก้าเก้าเจ็ดก็อาจจะมี rebound ครับงั้นถ้าลองนะครับเอ่อเล่นสั้นๆละกันนะครับเพราะว่า
อืม
มีแท่งแดงๆให้เห็นแล้วนะครับแท่งเทียนแดงๆนะครับวันนี้ไงฮะถึงจะไม่มี
อืม
volume นะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็จะเป็นแท่งเทียนแดงๆนะครับแล้วก็ โดนกดลงมานะครับแล้วก็จะไปทดสอบ
อืม
Fibonacci Retracement สามสิบแปดจุดสองเนี่ยซึ่งมันมีนัยยะนะครับถ้าหลุดอีกเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็น่าจะมี volume ขายเนี่ยตามมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้า
ค่ะ
ก็ดูกลุ่มแบงก์เนี่ยคือผมยังไม่เชื่อไงครับว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยจะดีกว่าที่ตลาดคาด
ค่ะ
นะครับเพราะตลาดคาดไปสูงมากนะครับ
อ่ะ อืม
ครับ
ได้ คุณแบงค์เริ่มอาการออกมาไม่ดีจาก ที เอ็ม บี Bank ที่ได้แจ้งผลประกอบการกำไรไม่โตตั้งสำรองเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับงั้นก็ต้องระวังนะครับใครที่ถือพอร์ตเต็มๆหรือมีเลเวลเลทเยอะๆนะครับ
อ่าได้ค่ะ อ่ะ
ผมว่าลดเลเวลเลทดูก่อนดูความชัดเจนของต่างประเทศดีกว่านะครับ
อ๋อค่ะอ่ะ ตลาดประเทศไทยนี่กลัวระเบิดในเรื่องราวของผลประกอบการมากกว่าเนาะ อืม
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ ส่วนสงครามก็คง
ครับ เอ่อสงครามผมว่าไม่ไม่เกิดหรอกครับเพราะว่า
คง ไม่เกิดเนาะ แต่ว่า ฮึมฮึมกัน
สหรัฐ
อ่า
ใช่คือคือผมว่าสหรัฐเอาเป็นเกมต่อรองมากกว่านะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ครับผม
นี่คือเกมการเงินระดับโลกเลยใช่ไหมคะ คุณธวัชชัยคะ
ใช่ใช่ใช่คือมันเขากำลังเล่นเกมกันอยู่อ่ะคือเราเป็น
อืม ค่ะ
คือช้าง <laughs> ช้างเขากำลัง
ช้างสารชนกัน
เออช้างสารชนกัน
หญ้าแพรกอย่างเรา
ใช่เราก็ต้องถอยก่อนนะครับให้ให้มันสงบเลยให้มันสงบไม่งั้นเราเข้าไปเล่นนะครับเราโดนลูกหลงนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
นะครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
อ่าสำหรับข้อมูลในเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนนะคะ ก็หลากหลายแบบไปนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่นักกลยุทธ์นักวิเคราะห์ใน